โย่เราก็มาอีกคนตัวเองชื่ออะไรนะก็ลืมอีกแล้ว
ปลาฟ้า
ปลายฟ้า ปลายฟ้าอยู่ปออะไรลูก
ปห้า
โรงเรียนอะไรลูก
จิตวิทยา
สันติวิทยาจังหวัดอะไรลูก
เชียงราย
เอออยู่แม่สายใช่ไหมลูก
อยู่เชียงราย
อ่ะเฮียแล้วกู คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เราเริ่มใหม่นี่นี่เรากำลังบันทึกเทปแล้วลูกไม่ได้เล่นตลก
เป็นคนหลายที่อีกอะ
เราเป็นคนหลายที่เหรอโอเค
อินโดนีเซีย
ตามสัญญานะหนูห้ามดิ้นนะลูกหนูดูลูกน้องเป็นตัวอย่างนะ เออเป็นเด็กเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เอามา
มาอีกแล้วมึง วันนี้ไม่ต้องแคะกันละ เราจะไม่ปิดคลิปนะครับ
ฮัลโหลครับ ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อรักรักแก้ไหนเปิดกล้อง
อุ้ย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 
เราไม่ต้องดูเสี่ยวมงเสี่ยวมี่กันละ
ขอกำลังใจเราท
เออว่ะ
ทำไมมีแต่รสส้มโออ่ะ เอาไป
เด็กข้างนี้ไม่ได้มีขี้หูเยอะนะครับ
อ่ะ
มีแต่เป็นผง แล้วก็เออ
เอา โอ้
อ่า
เจ็บ มันนะ อ้าวพี่ไฟตอนแรกๆพี่ไฟเอารถทุเรียนให้น้องปะ ดูมึงตัวแบบน่าสิปัสกันแล้วนะรถทะเบียน
เจอขี้หูแล้วนะครับ หนูไม่เจ็บนะลูก อ้าวเฮียแล้วใส่หัว
ดัง
หนูหนูต้องพูดว่าไม่เจ็บค่ะดิชาวบ้านไม่เห็นว่า หนูใส่หัวโอเค
ไม่ทันอ๋อเนี่ย
ตอนนี้มันจะใกล้แก้วหูนะลูกถ้าหนูเจ็บหนูแค่บอกว่าเจ็บ
ขวางขึ้นหน่อย
แต่อย่าส่ายหัวแบบเมื่อกี้หรือว่าดิ้นหนีนะลูก เอาไงดีวะ
เลือกแก้ของนอก
เดี๋ยว
ยัง
เดี๋ยวก่อนนะผมขอเปลี่ยนมุมกล้องใหม่เพราะว่าผมอยากให้เห็นว่า ขี้หูเด็กมันอยู่ข้างในแล้วก็จะปรับแสงนิดนึง อ่าตอนนี้งอขาไม่ได้แล้วกู พูดไม่พออีกแล้วเอาใหม่ โอ้โหตกลงคลิปนี้จะ สำเร็จไหมเนี่ย
เออ
โอเคผมตั้งมุมกล้องแล้วก็ตั้งแสงใหม่ เพื่อให้เห็นว่าจะเอาขี้หูจากเด็กยังไงอ่ะเด็กเออโอเคดีค่ะ ตอนนี้เราจะ
ทำดิ
ค่อยๆแซะ พูดเป็นท่าเมื่อกี้ตัวเองก็ดิ้นไม่งาก
ต้องเอาน้ำยาหยอดไหมอ่ะ
หยอดสิ ตอนนี้เขาแค่จะขอคีบตรงนี้ได้แล้วมันก็จะจบแล้ว ก็
ชิวๆ
น้องสาวอ่ะจะแคะ น้องสาวจะแคะแคะง่ายนะครับ แต่ว่าที่มันแคะยากเพราะน้องดิ้น คนนี้ไม่ดิ้นก็จริงครับ แต่ว่าขี้หู และตำแหน่งแคะยากกว่า ที่สำคัญก็คือ มันไม่มีมุมให้คีบอ่ะ ผมต้องปรับมุมขอมุมอีกนิดนึง
มาเห็นที่หัว
เขาเห็นแล้ว ตอนนี้เขาแค่จะปะเราได้มุมที่จะคีบแล้วนะครับ เห็นยัง
ยัง
อย่างเด็กๆก็อยู่นี่เหรอ
ไหน
เดี๋ยวมันต้องดูจอใหญ่มั้ง เฮียแล้วกูอ๋อ อ่าคลิปนี้ผมพูดไม่สุภาพผมขอโทษด้วยอ่าออกมาแล้
ได้แล้
ว
วพี่ฟ้ายืดมาก
โย
ยืดเหมือนสลามเลย
เดี๋ยวให้พี่ปุยฝ้ายดูว่าขี้หูตัวเองน่ากินขนาดไหนยังไงลูกดูชอบไหมลูก
อันนี้ปลายฟ้าไหม
ชอบไหมอ้าปากลูกให้กินฟรี ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะล้างหูเด็กนะครับ มาเรามาดูตอนล้างกันต่อเอาเธอจะหนีไปไหนล่ะ เอียงไว้แค่นี้แหละเอออย่าดิ้นอีกแล้วนะเว้ย เออ เดี๋ยวก่อนนะขอปรับ
เห็นแล้ว
โฟกัสอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้แล้วมุมภาพ แฟนคลับที่แบบดูติดตามเขาอยู่ สี่พัน จะมองไม่เห็น เดี๋ยวเขาจะเอาตัวเองขึ้นโชว์ เออเอาใครขึ้นโชว์ดีวะเอาเด็กบ้านนี้ขึ้นโชว์ดีกว่าตัวเองชื่ออะไรนะเขาลืมอีกแล้ว
พาฝัน
หาฝัน
ถ้าเที่ยวหน้ามาเขาจำไม่ได้นะเขาให้ตบพี่สาวตัวเองเลย <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย ตอนเนี้ย ข้างในไม่มีอะไรแล้ว เราจะแค่ไอ้นั่นเฉยๆนะครับเกาเล่นๆทำงี้เป็นไงลูก
ฟิน
เออสบายนะครับ
มีไหมมีไหม
มีนี่ไงนี่ไงที่ที่ตัวเองถ่ายให้ดูอ่ะ อ๋อตอนที่เรากล้องเข้าไปตัวเองบันทึกภาพไว้ป่ะ
เอาเข้าไปบันทึกอยู่
เฮ้ย หยิบเองได้หน่อยเดีย นั่นแหละตัวสำคัญเลยตอนนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับในการปั่นสำลีเพราะว่า
วาง
เด็กนี้เราจะไม่ปั่นมากนะครับ
ต่อไป
อันนี้
โอ้ยหัวใจยุ่ง
อ่าตัว ตัวเองชื่ออะไรนะปลายฟ้าใช่ไหมตัวปลายฟ้านี่จะแคะยากนะครับแต่ว่าเด็กเนี่ยมันไม่ดิ้นก็เลยจะ เอาของออกเร็วหน่อยเอาขี้หูออกเร็วมากแล้วก็เราก็จะไม่ทำอะไรเยอะเพราะว่า ไม่ใช่อะไรหรอกครับ กลัวน้องจะหูระบมเพราะว่าเด็กไม่เคยแคะ
เราไม่ครับ
ทีนี้เราก็แค่จะเอาไอ้ไขมันที่มันละลายออกมานะครับ
อุ้ยคนนี้เก่งจังเลยต้องให้รางวัลครับอืม
ดูครับ
ทุเรียนสี่ร้อย
เด็กไม่ใช่แบบไอ้นั่นนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เห็นแกกินครับ พออ้าปุ๊บก็กินเลยครับ พอเอามาจอปุ๊บก็อ้าปากกินอย่างเดียวเลย
ป้าคุยกับแม่อ่ะ
ลูกอมอะไรวะเนี่ยสีเหมือนขี้หูเลย
ขี้หู
ที่ใส่ปากลูกไปเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
วางแล้ว
เหมือนขี้ที่มันเป็นเม็ดๆแล้วมันแห้งกินน้ำน้อยอ่ะลูก อ่ะนะครับ เขามากันทั้งตระกูลครับ วันๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้ตัวเองนั่งก็ดิ้น ทีมาถึงตรงนี้ก็บอกพี่ว่าไม่ต้องดิ้นไม่ต้องกลัว แล้วเมื่อกี้ทำไมตัวเองกลัว อืม ดูทำหน้าสิ ก็สามสาวตระกูลนี้ครับ หน้าตาดีกันทุกคนนะครับ ยกเว้นพ่อมัน
อ่ะ
เอาก็พ่อมันเป็นผู้ชายที่ไหนล่ะ มันไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว เอ๊ะ พูดผิด ก็มันไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ มันเป็นผู้ชายใช่ไหม เขาพูดผิด เขาพูดผิด ทำอย่างนี้ตัวเองสนุกไหมลูก
ไม่
ตอบสิลูกไม่ใช่พยักหน้า
ชิ
ชิวๆ
ว
โอเค ตอนเนี้ยเขาจะทำอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะเข้าเข้าไปใกล้ขอบแก้วหูนิดนึง ถ้าตัวเองมีความรู้สึกไงตัวเองก็บอกเขานะ เขาจะได้บอกแฟนๆ อ่า ตอนนี้เขาทำสำลียาวขึ้นแล้วก็ปั่นให้ถึง
แอบบอกว่า
ถึงยังลูก ถึงขอบแก้วหูยังลูก
ไม่รู้
ตอนนี้ถึงยังลูกได้ยินเสียงยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
ถึงขอบแก้วหู ตอนนี้รู้สึกไงลูก
จุบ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 
เดียมเดียว
เออ เดียมเดียมอ๋อ มันดังคึกๆเลยเหรอ ไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะลืมอีกแล้ว เมื่อกี้มันดิ้นดิ้นเนี่ย
ห้าพัน
เอาไหมปลายฟ้าพาฝันแล้วตัวเองอะไรนะ
ไม่ใช่
เขาว่าเขียนติดหน้าผากเขาเหอะ
อืมนั่นแหละ
อืม พูดไม่รู้เรื่องเลยนะลุงแบงค์เนี่ยเนาะ เอ๊ะ หรือว่าหนูว่าพูดไม่รู้เรื่อง คลิปนี้เราจะไม่ตัดต่อเหมือนกันนะครับ เอาแบบน้องเขาอะ เพราะว่า
เอาสดๆเลย
อืม ใช่ เพราะว่าขี้เกียจละ
ใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อยก็ได้
ฟิลเตอร์คืออะไร
หนักใจเลยทันที
อืม อือสืบตอนนี้ถึงแก้วหูแล้วนะครับ ข้างในยังชื้นอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวเราจะเอาออกมา อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีขี้หูติดมานิดนึง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเอา มัน มัน มันเป็น มันเป็นเศษนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว ใช่ไหม โอเค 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 อ่ะ เอียง เอียงให้เขาหน่อย โอเค ให้ดูกันไปเลยนะครับว่าโอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยกู
ไป
โอ้โหแม่งเอาเล่นกูตกใจเลยอ่ะ
แต่กำหูมาอยู่กับตัวแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยแกแกอย่าขำอย่างนั้นดิข้า ข้าตกใจกับมันอยู่แล้วก็โอ้โหแกมาขำอืม เจ็บปะลูก โอ้โห
ตะตัวเจ็บไหม
เอาใหม่เอาใหม่ แกมีสมาธิแล้วนะ ตอนนี้เรา
ไปแบบนู้น
ตอนนี้ถึงตอนสำคัญแล้วลูกเราจะเอาขี้หูอีกส่วนหนึ่งออก อืม
ไปนั่งเฉยๆลูก
ที่ไปเรียนมานะหูมันแบบ
อืม
โอ๊ย
นี่ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นละ
แล้วตอนแรกเราไป
เออ
กลัว ชิว
อ่า
เนี่ยเฉยๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ขอซูมเข้าไปแล้วขอปรับโฟกัสใหม่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งขอขอปรับโฟกัสแป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมอะครับ ไอ้แคะหูเนี่ยก็ยากพอสมควรอยู่แล้ว ไอ้ที่ยากกว่าเดิมอีกก็คือไอ้ปรับมุมกล้องเนี่ยนะครับ ยากสุดติ่งละ เอาเชี่ยชนเจ็บมือเลย โอ้เป็นครั้งที่สามแล้วที่พูดไม่สุภาพ ตอนนี้ผมขอมุมกล้องเพื่อที่จะคีบแล้วนะ
ขอ
คืออะไรอ่ะ
หนูอยู่เฉยๆนะลูกเดี๋ยวเขาจะคีบแป๊บหนึ่ง
กินแหน่งอีกวะ
โอ้ อ้า บ้าเอ้ย ไม่เจ็บนะลูก เชียแล้วเว้ย โชคดีครับไม่ขาดตอนนะครับโย อ่าทางบ้านเห็นแล้วนะครับ ก็เป็นชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ เอาเร็วมาดูกันเร็วแฟว
ไหน
นี่ไง ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับลูกอ้าไม่ลูกกินกินเลยลูกกินกิน
ก็มาเข้าให้กินแล้วกัน
กิน พูดเล่นใครอยากจะกินกันใช่ไหม เด็กก็ไม่ใช่ชอบกินนะครับแต่พอเผลอก็หยิบใส่ปากกันเพราะคิดว่าเป็นเม็ดทุเรียนตอนนี้เหลือชิ้นน้อยๆนะลูกอยู่เฉยๆนะลูก อยากให้เห็นว่าตอนที่ดึงออกเนี่ย เด็กหน้าตาเป็นไงนะครับ อ่ะตอนนี้ออกแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูอ่านี่เห็นหรือยัง เนี่ย นี่เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมอันเล็กๆเนี่ยแต่ว่าตอนตอนที่มันออกรู้สึกโล่งเลยไหมลูก
อืม
ใช่ไหม อ่าตอนนี้เราแค่จะปั่นสำลีเล่นอย่างเดียวแล้วนะครับไม่มีอะไรละ ตอนไหนที่หนูกลัวที่สุดตอนที่สำลีไปโดนแก้วหูหรือว่าตอนที่มันกำลังจะคีบหรือว่าตอนที่ขี้หูมันถูกแยกออกจากผนังหู เอาใหม่ละกูถามมั่วละเอาใหม่เอาใหม่หนูฟินที่สุดตอนไหนดีกว่า ไอ้คำว่าชิวๆดูโหหนู เฮ้ยมาดูนี่ยิ้มยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้มไปลูกยิ้มยิ้มเห็นขี้ฟันไหมลูก ยิ้มยิ้มเลยลูก
ยิ้มทำ
ยิ้ม ยิ้ม
เกมเด็กอะโอ้โห
โอ้ติดมันติดเขี้ยวเลยอะลูกแล้วถ้าเกิดหนูประกวดนางสาวไทยปีไหน เขาลุงจะเอาคลิปเนี้ยไปบอกว่าเนี่ยแหละครับปีนี้นางสาวไทยก็มีขี้ฟันติดในตอนเด็ก
ชอบเกงเด็กอะโอ้โห
แกล้งเด็กหน่อยอ่ะตอนนี้เราไปที่สำลีไปที่หูแล้ว
นิดแล้ว โอ้ยแกงอะไร
จับมือ
โอ้ ก็
ในหัวใจเสียไหมได้
อ่ะจบละจบละเราไปข้างนู้นดีกว่าไม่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 ตัดต่อคลิปละเราไปข้างนู้นกันเลย
ย้ายสุดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปทีที่คือย้ายสุดๆเลย
เนี่ย
คงไม่ไป ดูค่ะ
เอ อตอนเออว่ะไม่ต้องไม่ผมจะไม่ใช้เสี่ยวมงเสี่ยวมี่แล้วเขาขี้เกียจเสียเวลา เพราะว่าตอนเนี้ยทั้งเด็กทั้งพ่อมันก็เริ่มหิวข้าวแล้วโดยเฉพาะพี่สาวพี่สาวเขานี่หุ่นสะโอดสะองมากเลยนะครับสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าน้ำหนักปลาไปเจ็ดสิบ
กระเด ไม่ถึง
จริงเหรอหกสิบห้าขาดอีกนิดเดียว
ตอนนี้ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด เขาสูงร้อยห้าสิบแปดยังหนักแค่ห้าสิบสามโล
โอ้ยหนักห้าสิบเจ็ดหรอ
เออ
หกสิบเก้า
ไม่ใช่มั้งที่เมื่อวานนี้ช่าง
หกสิบเก้า
ตีบอกมาร้อยห้าสิบเจ็ดคือส้นสูง
แกดิ้นไปไหนวะเนี่ย
น้ำหนักร้อยห้าสิบเจ็ดตายไป
โอเค ตอนนี้เรา
นะ
เอาใหม่ใหม่ หนูหนูอย่าเอาหูหนีเขาสิลูกเขาสาปรับโฟกัสไว้แล้วจะตบดิ้นเลยหนู <laughs> พูดขอโทษขอโทษ <laughs> มันต้องพูดเพราะๆอุตส่าห์หลานสาวอุตส่าห์แบบ มาแคะ โอเค ตอนนี้ผมได้มุมกล้องได้แสง
แต่ป้า
แต่ไม่รู้จะได้เรื่องไหมเฮ้ยมันข้างนี้มันมีหรือเปล่านุกที่เมื่อกี้ส่ง
ไม่มีพี่
ไม่เป็นไรแค่แค่ไปเถอะ ใช่
ก็ข้างนี้อาจจะแค่
สอง
เหมือนจะใช่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เห็นนะ
ก็เนี่ย
ก็เหมือนจะใช่นะครับ
กินเนาะ
อ๋อใช่ เฮียละ
อะไร
มันเป็นแผ่นบางๆครับตอนที่เราเอาเสี่ยวมี่เข้าไปถ่ายมันก็ไม่เหมือนไม่มีนะ แต่กลายเป็นมีได้ไงก็ไม่รู้อะ อยู่เฉยนะลูก เจ็บบอกเขานะเฮียแล้วครับ โอ๊ยตายละ เจ็บไหมลูก
ไม่จริง
โอเค
Number one
โอ้โหแม่งหูโคตรหนาเลย
หืม
มันไม่เจ็บอะโคตรตลกเลยอะเพราะว่าเมื่อกี้เขาทิ่มผิดแล้วไปโดนผนังหูมันอะ
ไม่เจ็บ
หนูได้ยินเสียงกึกกักเต็มเลยใช่ไหม
ค่ะ
เออ
กึกกักกึกกัก
แล้วนี่ปกติหนูเอาข้าวต้นบัตรไปปั่นมันหรือไง
ใช่
เฮ้ย
ปกติก็เอาคัตเติ้ลบัดปั่นไม่งั้นก็เอาไม้แคะหูแคะ
เฮียแล้วไหมล่ะ เด็กซาดิสกว่าที่เราคิดไปนะครับ
ก็อาบน้ำเสร็จก็แค่แค่หัว
อ่า
แล้วก็ปั่นไปด้วยรอบนี้
ขอมุมคีบอ่ามุมคีบไม่ได้อ่ะเขาขอโทษเขาขอโทษ อืม
แวะขอดูหน่อย
มันติดแน่นมากเลยนะครับ เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะ
โอเค หนูได้ยินเสียงนะโอ้ ขออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะจะหลุดละ อ่าตอนนี้น่าจะสำเร็จแล้วครับ พ่อมันส่องยังไงว่าไม่มีขี้หูเนี่ย
ไม่คือฟัง
อ่านี่ออกมาแล้วครับ เห็นกันไหมเอ่ย
แล้วทำมือไหว้ทำไม
เห็นกันไหมเอ่ย
อ่ะเห็นแล้ว
ก็ใช้ได้ครับตอนนี้ให้เจ้าตัวเขาดูอ่ะลูกดู อ้ามลูกอ้ามปากสิลูกหนูไม่ต้องอายลูก เขาไม่คิดตังค์
ไหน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 เขาดูหน่อยดิ
พ่อมาละ กินเลยลูก กิน
เดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูปไว้
อะไรอ่ะ
ก็เอามาปิดสีถามได้เอามาทำไมเออฉลาดละ
เอาไปไว้ใกล้ๆหูหน่อยดิ
อืม โอ้
ตามดูก่อน
ทำไม
โอ้เชี่ยเลยมาชนกู
อย่าไปชน
ไหนมีอีกไหมอ๋อมีอีกชิ้นเล็กๆอีกชิ้นหนึ่งครับ อ่าออกมาแล้วอันนี้ชิ้นน้อยมากครับ มุมกล้องกูมั่วไปหมดแล้วครับ อ่าพูดไม่พออีกแล้ว เด็กไม่ควรเอาเป็น
ครั้งที่แปดล้านแปด
เด็กไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เวลาพูดอะไรในออกอากาศต้องพูดเพราะๆนะครับมึงกูนี่ห้ามเลยเฮี้ยสัตว์ห้ามมีเลยนะครับอันนี้ผมพูดเป็นตัวอย่าง ที่เธอมานั่งตอแหลอะไรอยู่ข้างนั้นเนี่ย เธอไปเต้นไกลๆได้ไหม เอาละฉันจะปั่นแล้วนะ
อุ้ยขนลุก ขนลุกแดด
ขนลุกแทนได้ไงมันยังไม่ไปลุกอะไรกับเขาเลย ก็เราไม่ต้องไปปั่นอะไรเด็กเล่นมากนะครับเพราะว่า เด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้า เราเราจะไม่ทำเหมือนคลิปที่ผู้ใหญ่ก็คือเรามาปั่นเล่นเพลินๆเลยนะเพราะว่าที่กลัวคือกลัวเด็กหัวเราะอย่างเดียวแล้วก็จะบาดเจ็บกันแบบไม่เอา แกแหละ คลิปแรกเนี่ยข้าปวดหัวแกเลยอะ คือจริงๆเนี่ยถ้าผมโชว์รักแร้ให้ได้นะแล้วก็ถ่ายดูจะเห็นเลยว่าเหงื่อผมตกมากเลยตอนที่ไอ้แคะไอ้ตัวเล็กสุดเนี่ย โคตรยากเลยอ่ะเพราะว่ามันทั้งดิ้นทั้งเก่งแล้วผมนี่โคตรเสียวเลย คือน้องคนเล็กเนี่ยแคะง่ายนะครับแต่ว่ามันมันอยู่ไม่นิ่งก็เลยกลายเป็นแคะยากส่วนเจ้าเนี่ยขี้หูแคะยากแต่ว่าเขาอยู่นิ่งก็เลยกลายเป็นแคะง่าย
ไม่เรียกว่าไอ้นี่
แต่จริงๆเนี่ยมันก็ยาก ก็คือถ้าถามว่าอยู่ในชุดแคะยากไหมก็แคะยากอะครับ เพราะว่าเด็กทั้งสองคนนี่รูหูเล็กมาก พี่มัน โอ้รูหูใหญ่ใหญ่กว่าไอ้สองคนนี้สบาย
คนพี่อะเนาะ
อืมไม่มึงอ้วน <laughs> แบบเป็นพี่อะเนาะว่ะ
อืมค่ะ
แต่ ตอนนี้ไปถึงขอบแก้วหูแล้วนะครับ เด็กก็จะฟินหน้าก็จะเพลินไป
ตายไป
เพลินไม่ใช่ตาย <laughs> ชุบชุบอ่าเราจะไม่แกล้งเด็กมากครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะตายละ
ไม่แกล้งเลย ไม่แกล้งเลย
เอา มันหัวเราะไปหัวเราะมาขี้หูหายไปไหนหมดวะเนี่ย คือมือกูจะตกอีกละ เออว่ะ สำลีเปลืองมากเลยแค่เด็กสองคนเนี้ย เอา
แววแวว
อ่าดูครับไปถึงขอบแก้วหูแล้วอู้อีกนิดเดียวอ้า
ผมทำได้แบบนี้ทำไมอะพี่ฟ้า
น่าเจ็บกว่า
บาเจ็บ
เจ็บ
อ๋อน่าเป็นยัง
มัน
กินลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ขาแบบขยันยกเนาะ
เดี๋ยวโดนเองก็จะรู้
ดูขามันยก
ไม่ไม่มันเป็นเป็นผู้หญิงเรียบร้อยไงเป็นผู้หญิงเรียบร้อย เป็นผู้หญิงเรียบร้อยมากครับ
เสริมคำว่าไม่ด้วยก็ได้นะ
อืม
อุ้ย
ตะแล้ว
อุ้ยแบตต้องเหลือสองขีด
อ่ะตอนนี้หนูฮะ แบตอะไรสองขีด
แบตก่อน หรือเปล่า
หมดละ เฮียหัวชนกับใครวะเนี่ย กู กูก็จะดูแบต อ่าตอนนี้โดนขอบแก้วหูแล้วนะครับเป็นไงมั่งรู้สึกไงลูก ฟินไหมลูก
ได้อยู่
ชิวๆใช่ไหมลูก
ได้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 
โอเคเราก็จะจบแล้วครับต่อไปก็จะแคะตัวใหญ่ที่สุดก็คือปุยฝ้ายสามทุ่มบ้าอะไรแล้ว
สามทุ่มแล้ว
มันเป็นวิ
เออมันเป็นนาทีไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ มันเป็นวิมันเป็นนาทีเป็นทุกอย่าง
โอ้โหยี่สิบเอ็ดนาทีละตายแล้วมึงไฟใหญ่ด้วย
มันช้า
แบตก็จะหมดละ
แค่ห้านาทีก็ยากแล้วอันนี้
โอเค
ตายรัวๆ
อ่ะเด็ก ขี้หูมันก็มีนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูขี้หู
โอเคเนาะแค่เสร็จแล้วกลับบ้านได้ละ
อะไรตัวเองยังไม่ได้แคะเลยเด็กบ้า โอ้ไม่ได้พูดไม่พออีกแล้ว
กระเป๋าบ้าอยากบ้ากูเดิมเลย
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูมุมกล้องว่าเด็ก อ่าขี้หูเด็กขี้หูเด็กเอ้า
ไป บายแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บาย
ไปไหนวะ เดี๋ยวขอปรับโฟกัสแป๊บหนึ่งโอเคเห็นหรือยังเห็นหรือยัง
มาห้า
เห็นกันหรือยังเนี่ยแหละขี้หูเด็ก โอเคโอเคโอเคจบเดี๋ยวต่อไปตัวพี่ละ